เราต้องบอกว่า
ไม่มีนะโอเคกินนี่หมด
ยื้อกันที่ฝั่งละ 1,200 บาทนะครับ เอาละครับ เอาทีเด็ดของพม่าเข้ามาแลกกับกระแตน้อยพระรามสองเลยครับหรือกระแตน้อย TPR ครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ไม่สนหัวลูกแรก 3-2 ครับข้ามคนเดียว กระติบเสิร์ฟได้นะครับแผนนี้ กระแตครับ ตักขึ้นด้วยหลังเท้าแล้วครับ ดูฮะ
ทุกลูกอ่ะ
ดูครับดูการเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยพระรามสอง
อย่ารับสองคนนะเป็นมะเร็งนะ
แต้มอยู่ที่0-0ครับ กดได้ไหมเอ่ย เอาเลยครับเป็นโจทย์สำคัญแล้วละครับ นี่เลยฮะคือเกมทำของ เจ้า พม่าลงน้ำแข็งคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถ้ามีเปิดพื้นที่ในการชงโล่งๆนี่ก็ถือว่ารายละเอียดก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่เกมรับไม่ค่อยมีนะฮะเราต้องกลับเรียนได้เลยว่าเกมรับเจ้าตัวไม่ค่อยมี แต่ถ้าโล่งๆนี่ก็ถือหายเหมือนกันนะฮะจังหวะการทำ เกมเสิร์ฟครับกระติ๊บน้อยต้องกดดันที่เกมเสิร์ฟครับดูลักษณะการเสิร์ฟ
ต้องวัดแม่งเดียวเว้ย วัดแม่งทุกลูกเลย
ดูฮะดูเกมเสิร์ฟของกระติ๊บครับ ลูกนี้ เอาละครับ โอ้โห ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญแล้วแหละครับ ยื้อกัน
เจอของหรอก
13 แต้มนะครับเกมนี้ ยื้อกันที่13 แต้ม
ให้มันลงพื้นกูก่อน
แต้ม0-0เกมเสิร์ฟอยู่ที่ปาเตียครับ นี่ฮะกระแต TPR ลงไปแล้วครับ ยกขึ้นง่ายๆฮะ โอ้ยโอ้ย <laughs> สวัสดีคุณแดงกำพาด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับขอโทษขออภัยด้วย แต้ม0-0ครับ เปิดถึงจังหวะเอาเลยครับเรียบเรียงจังหวะเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างนี้ให้มันเร้าใจหน่อยไม่ใช่แดงขี้หัวใช่
แต้ม0-0ครับ โอ้ย ลูกนี้ฮะ
อย่างนี้ให้มันได้สู้เลย
คือเหลี่ยมนี้เนี่ยกระแตใส่เสื้อสีน้ำเงินแถบสีฟ้านี่เป็นตัวข้ามหลักนะครับ แล้วก็ฝั่ง3เนี่ยให้เมียนมาข้ามคนเดียวนะครับ เสิร์ฟแปลกได้หมดทุกคนนะครับ ไม่สวนหัวลูกแรกทุกจังหวะครับ แลกข้ามกันเลย คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ 1,200 บาทนะถือว่าราคามาก นะครับถือว่าราคาดีมากเลย นี่ฮะ
ไอ้กล้าดันบ่ต่อไปเนี่ย
<laughs> นะฮะ คุยกันครับคู่นี้ แต้ม0-0ครับ โอ้ย ชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ แต้มอยู่ที่ 1-0 ครับ เปิดขวาอีกแล้วครับ โล่งๆ
โอ้ยเย็ดเยอะเย็ดเคเอ้ย ไม่มีใครลาพี่ไม่ใช่เจนะ นี่ ด่ากูอีกแล้วกูยิ่งใจไม่ดีอยู่
แต้ม 0-1 ครับดูฮะกระแต ขยับอีกหนึ่งจังหวะครับสวนแล้วแหละครับ มีซันแบ็กด้วยครับ แต้ม 1-0 ครับ นี่ฮะสำคัญครับ คือพูดง่ายๆเนี่ยกระติ๊บต้องกดดันลูกเสิร์ฟให้ได้มากที่สุดเนี่ยฮะ ดูจากการสังเกตของแอดมินตอนนี้ก็ ต้องกดดันลูกเสิร์ฟจังหวะแรกให้ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ สวัสดีคุณจำรัดลุงเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ แต้ม1 เท่าครับ ลูกนี้โล่งๆไหมเอ่ยเอ้าข้ามหัวเลยครับตักขึ้นด้วยเรียบร้อย โอ้ เอาแล้วครับ แต้ม1 เท่า เปิดด้วยขวาเลยครับส่องได้หรือไม่ ถือว่าเป็นงานยากของกระแตกับกระติ๊บเลยนะแผนนี้ ผมต้องยอมรับได้เลยว่าถ้าไม่กดดันเกมเสิร์ฟนี่ก็ถือว่ากินลำบากมาก แต่ไม่แน่ไม่นอนครับกับเส้นชัย สายเดิมพันอย่างนี้1 เท่า กระติ๊บครับตักขึ้นมาง่ายๆกระแตห่างนิดเนี่ย อุ้ยตักด้วยเข่าครับเมียนมา โอ้โห ยืนอยู่3นี่ก็ถือว่าพื้นที่ลงอาจจะไม่มีนะครับ แต้ม 2-1 ครับ ถ้ากระติ๊บชนะเซตนี้น่าจะร่วม 2,400 นะ ดูลักษณะชนะหลายเซตแล้วนะ นี่ฮะ ผมถือว่ากินยากนะแต่ ในความรู้สึกของกระติ๊บบอกว่า ถือว่าสู้ได้ก็ต้องวัดแหละครับแผนนี้ ถ้าได้ก็ได้เยอะครับ ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง3เนี่ยเบสิกเนี่ย กระติ๊บเป็นต่อเยอะเลยนะครับเรื่อง basic เกมรับนะฮะเป็นต่อทั้ง3คนเยอะแต้ม 1-3 ครับ ดูฮะนี่แหละครับ ปัญหาครับ เอาเฟซลุงจ้าโดนบล็อกเลยครับ <laughs> ไปทำไมถึงโดนบล็อกไปอีกท่าไหนล่ะ นะครับไปทำท่าไหนเขา เอาละครับตักขึ้นมาอย่างนี้โล่งๆกระแตครับ TPR นี่เลยฮะคือเจ้าตัว นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคู่สามีภรรยาคู่นี้ครับ
ตำมันเก๋อย่างได้รู้นะ
ที่ให้ไลฟ์สดครับ แต้ม3เท่าครับสวัสดีคุณ MM ด้วย นี่ฮะ เมียนมามาแล้วครับโล่งๆ กดดันให้ได้ครับลูกเสิร์ฟ13แต้มครับ3เท่าครับ กระติบตักลุยขวาครับจังหวะนี้กระแตได้ไงเอ้าข้ามหัวครับเปิดหนึ่งจังหวะ ห่างเยอะครับ นี่ฮะกระติบตักขึ้นแล้ว ซ้ายแล้วครับ เสื้อแดง <laughs> โอ้โห โอ้โหก็ต้องบอกว่าเกมอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงและข้ามกับผู้ชายครับผู้ชายยืนอยู่3คนเลย เอาละครับนี่แหละฮะปัญหาหลักครับ <laughs> สวัสดีคุณกะเพราหมูกรอบไข่ดาวด้วยนะครับหรือ ทางด้านของเทวันจอมไปศรีครับผู้บ่าวลีโอครับ แต้ม 4-3 ครับ ถือว่ากระแตเนี่ยอ้วนขึ้นนะฮะ อ้วนขึ้นเยอะครับ แต่การเคลื่อนที่แล้วก็ความลงตัว เจ้าตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับการข้ามหัวข้ามแปนแล้วก็การข้ามด้วยสันแบ็คครับ แต้ม 4-3 ครับ เอา สวัสดีคุณโชคชัยภาวะศิริด้วยนะครับ นี่ฮะมองทันโอ้โห โอ้โห เอาละครับ แต้ม3-4ครับฝั่งเจ้าบ้านได้3แต้มครับกระติบแล้วก็กระแตได้4แต้ม นี่ฮะตักขึ้นมาอย่างนี้เอากระแตโอ้ยจังหวะนี้ครับ สามพ่อครัวตายแน่ๆ <laughs> มันคือต้องบอกว่า เกมเสิร์ฟของกระติบเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะกดดันได้ดีนะครับ นี่ครับดูลักษณะเปิดอย่างนี้ฮะ ต้องนิ่งพอนะครับ นี่ฮะ มาอย่างนี้โล่งๆเลยครับเอ้าตักด้วยซ้ายครับเมียนมา สามพ่อครัวครับวันนี้ อันนี้ฮะยืนอยู่3ไม่มีที่ลงครับห่างเยอะ คู่นี้สู้กันหนึ่งฝั่งละ 1,200 บาทเลยนะผมว่าในเศรษฐกิจภาวะเช่นนี้เนี่ย 1,200 บาทก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ นะฮะ เอาละครับ <laughs> ดูครับรวบผมอยู่
เมื่อกี้ตะกร้อลูกแข็งไปใส่ปะ
เอาละครับรวบผมคือพร้อมเคลื่อนที่เลยครับ เอานี่นะฮะปัญหาครับ
ไปเลยฝั่งนู้นเสิร์ฟไปเลย
<laughs> เปลี่ยนฝั่งไหมครับ
73 เอา12 13เขาบอก13 12 12 12
13ครับ13
2ค่ะ12เปลี่ยนได้แล้ว
13ครับ
การดูดีๆไม่ต้องรีบตัดสินนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเห็นนะ
เอาละครับ แต้ม 6-3 ครับ นี่แหละครับปัญหาครับ ยืนอยู่3คนครับรับลูกเสิร์ฟแปรของกระติ๊บไม่ได้ครับ แต้ม 7-3 เลยแหละครับ นี่ฮะคือจังหวะแรกคุณต้องรับลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับ 7-3 ครับ เปิดมาโล่งๆฮะ ลูกทำ นี่ฮะลูกทำมีนะครับแต่ลูกเปิดแต่ก็เกมรับไม่ค่อยมีครับ ยืนอยู่3คนครับ กระแต TPR ได้7แต้มครับ กดมาแล้วครับ <laughs> มีขู่ด้วย มีขู่ด้วย <laughs> โอ้โหวันนี้เราต้องบอกว่าเป็นเกมถือว่า เป็นความสามารถของผู้หญิงกับผู้ชายล้วนๆครับ 7-3 ครับ ขวาสุดครับ แต้ม 3-7 ครับ โอ้โหโล่งๆครับ ลอยเท้าอย่างกับผู้ชายแล้วครับการขึ้นของกระแตน้อย TPR คนนี้ แต้มอยู่ที่ 7-3 ครับ ปั่นมาแล้วครับ ดูครับ เมียนมาเดี๋ยวผมขอซูมก่อนเมียนมานี่ไม่ธรรมดานะ ดูฮะ ดูครับดูโอ้ยดูครับดู <laughs> แต้ม 3-7 ครับ คือขาขวานี่ของเมียนมาคนนี้นี่ใช้เฉพาะกับลากโดดปั่นลากกระทืบอย่างเดียวนะครับ 7-3 ครับห่างกันที่4แต้ม หมดเปลือกแล้วก็เอ้า ลูกนี้ฮะ โอ้โหรับลูกเสิร์ฟไม่ได้ 8-3 ครับ
ยอม ลูกนี้ยอม
แต้ม3-8ครับ เราวันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะฮะโดยแฮมน้อยลุจุดเป็นผู้ไลฟ์สดแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ บรรยายเกมข้างสนามคู่นี้ครับการเจอกันน่าจะเป็นการ เจอกันเป็นครั้งแรกแหละการเยือนของกระติ๊บน้อยพระรามสองซึ่งมาจากประเทศเมียนมาน่าจะประมาณ 2-3 วันนะครับหลังจากเจ้าตัวไป แข่งขันที่ประเทศเมียนมานะครับนะฮะ ฝั่งแม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็มาคู่กับ คู่ชีวิตของเจ้าตัวเลยครับ กระแตน้อย TPR นะครับใส่เสื้อน้ำเงิน แถบสีฟ้า นะครับแล้วก็ฝั่ง3คนคือเจ้าเหวยโรงงานน้ำแข็งจันเจ้าแล้วก็ชอภูมิชัย นะครับ เสิร์ฟแปรและข้ามระหว่างพม่าและกันกับกระแต TPR ครับ จังหวะนี้ โอ้โห8-3ครับ ตักขึ้นเลยฮะเอาละครับลูกนี้ กระแต TPR โอ้ยเสียหายครับ
แล้วก็หัวไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
มาดิมึงจะมุมลงเปล่า
ครับกระติบพึ่งกลับมาครับ 9-3 ครับ ห่างเยอะครับ โอ้โห เห็นใน YouTube แต้ม13ครับ นี่แหละครับ เกมรับโดยเฉพาะฝั่งขวาสุดนี่ชอภูมิชัยนี่เกมรับไม่ค่อยจะ มาตรฐานเท่าที่ควรนะ30ครับ10-3ครับนี่ฮะ ด้านซ้ายแล้วครับ หายแล้วครับทุกจังหวะครับ
ข้างในเล่นประมาณ100เอ้าแต้ม11หรอวะ โอ้ย แค่นั้นอมขิวมันจะหนา
แต้ม11-3ครับห่างเยอะเลยฮะ ห่างกันที่8แต้มเลย นี่แหละครับดูครับต้องเดินออกครับ เต็มข้อแล้วครับ คือการรับลูกเสิร์ฟนี่มันถ้าถามว่ามันยากไหมเนี่ยก็ คนที่เบสิกไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็รับยากนะฮะ นะครับเขาเป็นสายโรงงานล้วนๆนะไม่ใช่ว่าเป็นสายเดิมพันนะครับการรับลูกเสิร์ฟก็อาจจะมีปัญหานิดๆนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเป็นเกมกระชับมิตรครับ เม็ดเดียวครับ 12-3 ถือว่ากระติ๊บน้อยได้คู่นี้นี่ก็ถือว่าไปกลับน่าจะมี 2,000 ขึ้นครับ32ครับ12-3ครับเกมหรือไม่เกมเลย นี่ปั่นมาแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วครับแต้ม กระติ๊บน้อยแล้วก็กระแตชนะด้วยสกอร์13-3ครับคว้าเงินรางวัล 4,000 บาทไปครองน่าจะประมาณร่วม 4,000 กว่านะฮะประมาณนั้น นะครับขอบคุณกรรมการครับ คุณเด่นชุมพวง ขอบคุณ ไปยังเกมรับที่ดีที่สุดในโลก <laughs> วันนี้ นะฮะฟอร์มไปไหนหมด นะฮะเอา เราก็ถือว่าขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลย นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ